GakuDesu ยอมรับกันตรงๆว่าผมรู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้มากๆ ตั้งแต่ตอนที่มันฉายยันจบ กระแสอะไรก็ดูไม่ค่อยเป็นที่ถูกพูดถึงเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับออฟหรือเซตแต่ก็ไม่เห็นมีใครบ่นว่าเรื่องนี้มันห่วยนะ เอาง่ายๆว่ากระแสสังคมเงียบกริบเลยสำหรับเรื่องนี้ทำผมคาดเดาไม่ออกเลยว่า เรื่องนี้มันจะไปในทิศทางไหนอะไหนๆผมก็สมัคร Flixer Premium ตลอดอยู่แล้ว ไม่รู้จะดูอะไรก็ขอดูมันเลยละกัน พอดูจบแล้ว ผมก็คงต้องเรียนกันตามตรงเลยว่า ขอโทษที่เพิ่งจะมาดูครับ มันสนุกมากๆ การดำเนินเรื่องของมันก็เล่าออกมาได้เพลิดเพลิน ปมหรือปริศนาในเรื่องก็ทำออกมาได้น่าสนใจ มันทำให้ผมรู้สึกว่าตอนดูเรื่องนี้จบแล้ว อยากดูตอนต่อไปในทันที ซึ่งความรู้สึกนี้ผมไม่ค่อยมีนะกับซีรีส์อุลตร้าแมน แต่เรื่องนี้มันให้ความรู้สึกแบบนั้นครับ อยากติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เพราะปริศนาของมันทำออกมาได้น่าสนใจและน่าติดตามจริงๆ เอาละความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูเรื่องอุลตร้าแมนรูปจะเป็นยังไง ไปรับชมกันครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอผมขอเวลาสักนิดนะครับ ตอนนี้ช่อง GakuDesu ของเรานั้นได้เปิดระบบ Membership แล้วนะครับ ซึ่ง Membership ของเราจะถูกเรียกว่าชาวเรียน สิทธิพิเศษที่ชาวเรียนจะได้รับมีดังนี้ครับ ได้ชมคลิปใหม่จากช่องก่อนใคร Exclusive Content หรือชาวเรียน Only ได้สิทธิ์รับชม Saturday Live กับ Special Live ย้อนหลัง ได้รับป้ายกำกับหลังชื่อสุดเฟี้ยว และได้รับอิโมจิสุด cute ในการคอมเมนต์ในช่อง สมัครสมาชิกเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ สารภาพเลยว่าผมอคติกับเรื่องนี้สุดๆเลยก่อนที่จะได้ดู หรือย้อนไปแม้กระทั่งตอนที่มันฉายเอง คือมันไม่ใช่อุลตร้าแมนแบบที่ผมรู้จักเลย ไม่มีหน่วยพิทักษ์โลก base ของฝั่งตัวเอกก็แค่ร้านขายเสื้อที่อยู่กันแบบครอบครัว อุปกรณ์แปลงร่างที่ดูโคตรจะของเล่น อารมณ์เหมือนเหรียญที่เอาหน้าอุลตร้าแมนมาแปะแล้ววางขายตามห้างอะครับ อารมณ์นั้นเลย เอาตรงๆ แค่เห็นผมก็เบือนหน้าหนีแล้วล่ะครับสำหรับ setting แบบนี้ เป็นเพราะผมอาจจะยึดติดกับ pattern เดิมๆของอุลตร้าแมนก็เป็นได้ แต่พอได้รู้จักเหล่าสมาชิกในช่อง มันก็ทำให้ผมเริ่มจะเปิดใจให้กับอุลตร้าแมนมากขึ้น จากคนที่ดูไม่เยอะก็ค่อยๆ ไล่เก็บไล่ดูในแต่ละเรื่อง พอผมดูรูปจบ ผมยกให้มันเป็น top 4 ในอุลตร้าแมน New Gen เลยล่ะครับเพื่ออีกอันดับไว้ก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูออฟไอเรื่อง base ที่เป็นร้านขายเสื้อ หรือแม้แต่หน่วยพิทักษ์โลกที่กลายมาเป็นแค่ครอบครัวที่ผมอคติในช่วงแรก พอดูเข้าจริงแล้ว มันเล่นเรื่องนี้ได้แบบถึงกึ๋นมากๆ รูปมันใช้วัตถุดิบในเรื่องออกมาได้ดีมากๆครับ มีน้อยแต่รู้สึกใช้คุ้มสุดๆ การวางโครงเรื่องก็ดูสมเหตุสมผล และในตอนสุดท้ายผมถึงกับขนลุกเลยว่า เฮ้ย มันวางแผนกันมาตั้งแต่ตอนที่ 1 แบบเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำหรือไม่ทันสังเกตเลย พอมันเฉลยเสร็จย้อนกลับไปดูตอนที่ 1 อีกรอบ ก็รู้สึกได้เลยว่า เออว่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เราไม่ทันได้สังเกตเลยจริงๆนะ คือแบบโคตรเจ๋งอะการดำเนินเรื่องในช่วงแรกก็จะเดินในสไตล์อุลตร้าแมนทั่วไปครับ เน้นจบไปเป็นตอนๆ เคลียร์กันไปแบบเคส by เคส และด้วยที่ว่ามันเป็นอุลตร้าแมนที่เป็น2พี่น้อง ดังนั้นจังหวะตบมุกหรือสร้างเสียงหัวเราะ คือนึกว่าคณะตลกเลยจริงๆนะ เคมีเข้ากันมากๆ มันโบ๊ะบ๊ะสุดๆ บวกกับการที่เขามีตัวละครอย่างไอเซนมาโคโตะอีก แก๊งสามช่าของแท้ แต่พอผ่านช่วงครึ่งเรื่องไป ความตลกเริ่มลดลง แต่ก็พอมีอยู่ แค่จะเบาลงกว่าช่วงแรก และความจริงจังเริ่มมีมากขึ้น ปมปริศนาที่วางไว้เริ่มหยิบมาขยี้มากขึ้น แต่ความสนุกไม่แผ่วเลยครับ มันได้อีกอารมณ์หนึ่งเข้ามาแทนที่ การดูอุลตร้าแมนรูปของผมจึงเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสนุกอย่างมาก มาถึงข้อเสียในเรื่องนี้สำหรับผมมีไหมเหรอ ถ้าส่วนตัวผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียของเรื่องของมัน แต่มันเป็นจุดที่ทำให้ผมขัดใจ และดึงอารมณ์ร่วมที่มีต่อตัวหนังของมันลงมาได้เลยแหละมั้ง นั่นก็คืออุปกรณ์แปลงร่างที่ดูโคตรจะของเล่นของเล่นเลย ผมไม่ได้ติดอะไรกับไจโรนะ แต่ผมติดใจกับตัวคริสตัลนะ มันดูเหมือนใช้พลังอุลตร้าแมนแบบไม่มีที่มาที่ไปเลย สู้ให้เป็นคริสตัลแบบที่เป็นสัญลักษณ์ธาตุไปเลยจะดีกว่าที่จะเป็นรูปอุลตร้าแมนแล้วมีตัวคันจิมาแปะนะ ผมดูแล้วมันไม่อินเลยจริงๆว่ะ และแต่ละครั้งที่พวกตัวเอกของเราได้พลังมา ผมดูแล้วเหมือนพวกเขาได้ของเล่นชิ้นใหม่กันมากกว่านะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมแหละ เด็กสมัยนี้อาจจะเห็นเป็นเรื่องชินตาแล้วก็ได้ แต่สำหรับผมมันไม่ชินจริงๆว่ะ และฉุดอารมณ์ร่วมลงมาเยอะมากๆเลยสำหรับข้อเสียตรงนี้ มาในส่วนตัวละคร มันต้องพูดถึงจริงๆแหละสำหรับเรื่องนี้ เพราะมันคือหัวใจหลักของเนื้อเรื่องเลยครับ มินาโตะคาซึมิ พี่ใหญ่ผู้คิดเยอะ ตัวตนของคาซึมิเองก็ทำออกมาได้ดีครับ บทจะพึ่งพาก็พึ่งพาได้ บทจะต้องมีอะไรให้คิด เขาก็นำเสนอออกมาได้ดี โดยรวมชอบครับ มินาโตะอิซามิ พี่คนกลางที่เก่งวิทยาศาสตร์ ส่วนตัวแล้วสำหรับตัวละครนี้มันมีจุดทั้งชอบและไม่ชอบเลยครับ จุดที่ผมชอบก็คือการนำเสนอของตัวอิซามิเองครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมาเพี้ยนกว่านี้ แต่กลายเป็นว่า เอ้า มันพึ่งพาได้นี่หว่า มันก็เอาตัวรอดของมันได้นี่ นึกว่าจะต้องพึ่งพาแต่คาซึมิอย่างเดียวอะไรทำนองนี้ แต่จุดที่ผมไม่ชอบเลยคือมันชอบทำอะไรแบบสุดโต่งครับ คิดอะไรแบบไม่ค่อยคิดอะครับ ซึ่งมันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์มากๆ เพราะวิทยาศาสตร์ต้องใช้หลักการและเหตุผล แต่บางครั้งผมก็รู้สึกว่าอิซามิไม่ได้นำตรงนี้มาใช้เลย เอาอารมณ์ตัดสินเป็นหลัก กลายเป็นว่าคาซึมิตัวที่คิดว่าจะทำอะไรบูมบาม กลับทำอะไรที่ดูอ่อนโยนและมีเหตุผลมากกว่าอิซามิอีก โดยรวม2คนนี้มันต้องอยู่ด้วยกันจริงๆครับ เหมือนหยินกับหยางเลยสำหรับพี่น้องคู่นี้ มินาโตะอาซาฮิน่าจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องแล้วละมั้งครับ น่ารัก มีเสน่ห์ และปมปริศนาของตัวอาซาฮิคือพีคและเล่าออกมาได้ดีมากๆ เป็นตัวละครสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ และเรื่องราวของอาซาฮิคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้ต่อจนจบ โดยรวมตัวละครนี้ทำออกมาได้ดีและชอบมากๆเลยครับ มินาโตะอุชิโอะและมินาโตะมิโอะ พ่อและแม่ผมขอยกมาพูดถึงทั้งคู่เลยละกันครับ เพราะทั้งคู่มีบทบาทไม่มาก แต่บทจะเด่นทำออกมาได้โคตรดี คุณพ่อเราจะเห็นตั้งแต่ตอนแรกอยู่ละ เขาไม่ได้นำเสนออะไรมาก เพราะคุณพ่อก็คือตัวละครที่นำเสนอในมุมมองที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ส่วนคุณแม่จะโผล่มาท้ายเรื่อง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับเนื้อเรื่องเลย โอเค ตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้สร้าง Impact อะไรที่จะก่อให้เกิดจุดเปลี่ยนอะไรมากมายหรอก แต่การมาถึงของคุณแม่ มันทำให้เนื้อเรื่องมันเล่าออกมาได้สนุกเพิ่มขึ้นไปอีกครับถ้าจะถามว่าตัวร้ายอุลตร้าแมนเรื่องไหนที่ผมรู้สึกว่าพวกเขาดูไม่มีพิษไม่มีภัยเลย ผมก็คงต้องขอยกให้เรื่องนี้แหละครับ ไอเซนมาโคโตะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเลย เสียดายบทของเขานะ เขามาแค่ครึ่งแรกของหนัง แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะหนังมันจะเริ่มเข้าสู่โหมดจริงจังมากขึ้น การมีตัวละครอย่างไอเซนมาโคโตะอาจจะดูไม่เข้ากับบริบทของหนังสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่มีพิษมีภัยอะไรครับ เป็นแค่มนุษย์ต่างดาวที่เป็นติ่งอุลตร้าแมนและอยากเป็นอุลตร้าแมนเท่านั้นเองและเขาก็ได้เป็นสมใจด้วยนั่นก็คือ อุลตร้าแมนออฟดาร์กนัวแบล็กชวาสขอพูดชื่อนี้ในคลิปนะเหอะ อย่าพูดมากชอบมาก ดูสมกับเป็นตัวของไอเซนดีการตั้งชื่อมันนะ มิซุรุกิซากิเป็นตัวร้ายที่เหมือนจะร้าย แต่เขาก็มีเหตุผลที่เราเข้าใจในตัวของเขาได้ซึรุจังเอาจริงๆเป็นคนที่น่าสงสารนะ ไม่ได้มีเพื่อนหรือมีใครที่คอยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลย มุ่งมั่นแต่จะปราบ Last Boss ให้ได้ จนกระทั่งมาเจออาซาฮิเราก็เริ่มเห็นมุมน่ารักของเขา สุดท้ายแล้วผมมองว่าหนังมันดูจะใจร้ายกับซึรุจังไปหน่อย สงสารอะโดยรวมแล้วการที่ผมอคติกับตัวละครที่ดูน้อยในตอนแรก กลับกลายเป็นว่าผมชอบตัวละครนี้ทุกตัวเลย อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น เขาใช้ทรัพยากรออกมาได้คุ้มค่ามากๆ สรุปแล้วอุลตร้าแมนลูปก็เป็นอีกเรื่องที่สนุกครับ ถ้าคุณชอบเซตและยังไม่เคยดูเรื่องนี้เลย ผมก็แนะนำนะ เพราะมันเป็น feeling และอารมณ์ที่คล้ายๆกันอยู่ ถ้าผมดูเรื่องนี้ก่อนที่จะทำคลิปป้ายยาอุลตร้าแมนลูปคงเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมอยากจะป้ายยาด้วยเลยครับ สนุกมากๆ รักมันเลยครับสำหรับอุลตร้าแมนลูป และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปความรู้สึกหลังจากที่ดูอุลตร้าแมนลูปเพื่อนๆที่ดูเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuต่อไปด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอถัดไปผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย